ผู้เสียหายเข้าพบกับตำรวจไซเบอร์ค่ะเพื่อเข้าชี้ตัวผู้ต้องหาที่มักจะมีพฤติกรรมนำภาพสาวหน้าตาดีมาตั้งเป็นโปรไฟล์และนำไปหลอกหนุ่มค่ะเพื่อที่จะให้โอนเงินเข้ามานะคะพบว่าตลอดระยะเวลาหนึ่งปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเหยื่อที่หลงเชื่อจำนวนห้ารายมูลค่าความเสียหายในครั้งนี้อยู่ที่ สี่แสน บาทค่ะ นางสาวขวัญฤดีหรือว่าน้องโบนัสหญิงสาวที่ถูกนำรูปไปแอบอ้างหลอกยืมเงินบุคคลอื่นเดินทางมาที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์หลังจากเจ้าหน้าที่สามารถจับตัวผู้ต้องหาคือนางนันนลินภัควัฒน์สุวรรณหรือว่าพึ่งอายุ สามสิบห้า ปีที่เคยก่อเหตุในกรณีนัดโอนไวถ้าเกิดใครจำได้นะคะเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โบนัสเนี่ยเขาเปิดเผยบอกว่าถูกนำรูปโปรไฟล์ไปใช้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี หกสาม ปีที่แล้วทราบเรื่องจากการที่ชายคนหนึ่งติดต่อมาให้ข้อมูลนะคะบอกว่าถูกหญิงที่ใช้รูปโปรไฟล์ของเธอเนี่ยหลอกพูดคุยในลักษณะเชิงชู้สาวและก็ขอยืมเงินพอขอเจอตัวจริงกลับบ่ายเบี่ยงไม่อยากเจอโดยหลังจากที่ทราบเรื่องนะคะโบนัสก็ได้เข้าแจ้งความไว้ที่สน.คันนายาวแต่พอหลังจากแจ้งความค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าไม่มีความคืบหน้า จนมาปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านมาหนึ่งปีมีผู้เสียหายอีกคนนะคะที่นำรูปของเธอพร้อมกับสลิปโอนเงินจำนวนหนึ่งโพสต์เตือนในกลุ่มห้องแจ้งข่าวคนโกงและพวกโจรก็จะเป็นกลุ่มที่มักจะแจ้งเตือนภัยกันนะคะคุณผู้ชมโดยข้อความเนี่ยระบุว่าถูกหลอกให้โอนเงินมัดจำสินค้าโดยไม่ยอมโอนเงินคืนพอเธอทราบเรื่องก็จึงติดต่อไปยังผู้เสียหายคนนี้เพื่อแจ้งว่ามีคนนำรูปของเธอไปแอบอ้างพร้อมกับโพสต์เตือนลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีคนที่เคยเป็นเพื่อนกับมิจฉาชีพรายนี้ติดต่อมาให้ข้อมูลเธอจึงรู้ค่ะว่ามิจฉาชีพรายนี้เคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความกับตำรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ว่าอันนี้มันต่างกรรมต่างวาระตั้งแต่คดีคุณนัทโอนไวจนถึงตอนนี้ค่ะเขาก็ทำผิดซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ก็จริงๆก็อยากอยากที่จะไม่ให้ประกันตัวเหมือนกันนะเพราะว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปก็อยากบอกพึ่งว่าทุกคนในโลกนี้เขามีประสบปัญหาความลำบากที่แตกต่างกันในรูปแบบที่แตกต่างกันแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะเลือกใช้วิธีการผิด ในการที่จะเอาความลำบากของตัวเองไปให้คนอื่นแบกรับหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นดังนั้นเนี่ยคุณมีลูกคุณควรที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกไม่ใช่มาทำแบบนี้ให้กับให้กับคนอื่นเขาเดือดร้อนแบบนี้ค่ะ
อืมก็ชัดเจนนะคะเข้าใจว่าทุกคนมีปัญหาแต่ว่าวิธีในการหาทางออกแบบนี้มันไม่ถูกต้องมันทำให้คนอื่นเสียหายนะคะขณะที่ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหนึ่งเปิดเผยถึงสาเหตุที่การสืบสวนในคดีนี้มีความล่าช้าเนื่องจากต้องใช้เวลาในการสืบสวนหาพยานบุคคลค่ะที่เป็นผู้เสียหายถูกหลอกนะคะมาสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนจะเข้าค้นหาหลักฐานต่างๆเพื่อขออำนาจศาลออกหมายจับ
มันมีเหตุผลที่ว่าเราทำงานเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนนะครับ มีระยะเวลา เพราะว่าสิ่งหนึ่งคือเราเรียกเข้ามาสอบปากคำและหลักฐานยังไม่พอก็ต้องปล่อยตัวไปก่อนจนกระทั่งเราได้พยานบุคคลมาเพิ่มซึ่งเป็นคนที่ถูกหลอกนะครับ ก็เมื่อให้การแล้วเราก็ส่งสารขอหมายจับนะครับอันนี้ถึงบอกว่า เร่งมาตลอดนะครับอยากให้เรื่องนี้จบให้ไวสุดเพราะว่าในสังคมเนี่ยผมไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมา บ่อยมากณปัจจุบันก็ยังมีอีกในการนำภาพผู้อื่นไปใช้ แล้ว คนคนนั้นเกิดความเสียหายนะครับ
อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะเมื่อสักครู่ว่าเหตุเกิดกับโบนัสเนี่ยปีหกสามมาหนึ่งครั้งครั้งนั้นก็แจ้งความแล้วแต่ว่าไม่มีความคืบหน้าล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พูดนะคะบอกว่าที่ล่าช้าเนี่ยต้องการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานทีนี้มาทางฝากฝั่งของผู้ต้องหากันบ้างนะคะจากการสอบปากคำผู้ต้องหายอมรับว่าก่อเหตุจริงโดยทำเพียงคนเดียวไม่มีผู้อื่นรู้เห็นที่ผ่านมาเนี่ยได้หลอกลวงผู้เสียหายจำนวนห้ารายได้เงินราว สี่แสนบาทซึ่งเงินทั้งหมดที่ได้มานะคะเธอก็บอกว่านำไปใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็ซื้อของใช้ในครอบครัวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งสามข้อหาค่ะคือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราหนึ่งสี่วงเล็บนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์และมาตราหนึ่งหกนะคะและความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสี่หนึ่งและสามสี่สองวงเล็บฐานฉ้อโกงค่ะสุดท้ายก็ถูกรวบตัวไว้ได้แล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวนี้ฮะตามจับกุมตัวได้ไม่ยากเย็นแล้วนะครับตำรวจเขาก็สืบเสาะลงไปจนกระทั่งไปถึงต้นทาง
ค่ะ อืม ค่ะ
จับกุมได้นะฮะ